สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับอีกัวน่ายักษ์นี่ครับ เดินนี่ครับ ตอนนี้เดินลุยป่าครับ เดินลุยป่าเลยกับครอกโคไดล์ นี่เดินสู้นี่ เดิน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 ครับ นี่กอริลลายักษ์ กอริลลายักษ์ กอริลลายักษ์ มีอะไรอีกครับ ของแมมมอธ อ๋อ นะ พากันเดินกินหญ้าเลยครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ ซุปเปอร์ฮีโร่นำทีมเลยครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ยก แปลงร่างได้แล้ว อ๋อ นะ โอ้ มีอะไรครับ ไดโนเสาร์คอยาว อ๋อ ของคอยาวคนนี้ครับ มีไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งครับ ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งครับ อ๋อ มีเจ้าก็อดซิลลา อ๋อ หมา Pikachu นั่น โอ้โห หมา Pikachu ตอนนี้ขึ้นไดโนเสาร์ได้แล้ว เสาร์คอยาวครับ อ๋อ มีลิงเต้นได้ครับ เต้นโชว์ครับ เต้นโชว์ด้านหน้าเลยครับ เอา ปลานีโม่ ปลานีโม่ นะ อ๋อ นั่น เต้นโชว์หน่อย เต้นโชว์หน่อย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย